ครับก็เป็น บรรยากาศครับริมคลองอยุธยา อันนี้ก็จะเป็นคลอง บางซ้ายครับ เป็นบริเวณคลองบางซ้ายก็จะมี ชาวบ้านละแวกนะครับลงขายครับ ลงขายกัน ก็เป็น อาชีพหนึ่งของชาวบ้านแถวที่อยู่ ริมคลองครับ นี่ครับ ครับก็นานๆมาเที่ยวบ้านทีก็เก็บบรรยากาศ ภาพ เล็กๆน้อยๆริมคลอง อยุธยามาฝากกัน ก็เป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านที่ อยู่ริมคลอง แถวอยุธยาครับคลองบางซ้าย การดักไข่หรือลงไข่ครับ ก็พอมีปลาครับได้ปลาอยู่ครับเห็น ครับก็เป็นวิถีชีวิต ของชาวบ้านครับเนี่ยเก็บบรรยากาศ วิถีชีวิตเล็กๆน้อยๆ เอามาฝากกันครับเนี่ย ของบางซ้าย อยุธยาครับเนี่ย เดี๋ยวให้ดูแนวรวมกว้างๆนี่ครับ เป็นคลองบางซ้ายอยุธยาเป็นแม่น้ำน้อย